หนึ่งคู่น่าเลือกเชียร์ด้วยกันในค่ำคืนนี้นะครับไปลุยที่ศึกฟุตบอลเนี่ยไอร์แลนด์พรีเมียร์ได้เลยครับก็จะเป็นเจ้าบ้านเองเนี่ยอย่างวารูเรยวิกนะครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนเองในเจอด้านเฟรมเรจาวิกนะครับสำหรับคู่นี้เองเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องฟอร์มในช่วงนี้เองเนี่ยทั้งคู่เองเนี่ยก็ผลงานเนี่ยก็แตกต่างกันพอสมควรนะครับวารูเนี่ยมันเป็นทีมใหญ่นะเออเรียกว่าเกรดฟุตบอลหรือว่าคุณภาพของทีมเนี่ยมันดีกว่านะครับส่วนเฟรมเรจาวิกเองเนี่ยผลงานช่วงหลังนะครับก็ไม่ได้ขี้เหร่ขนาดนั้นนะครับก็เก็บใช้ได้บ้างนะครับแต่พวกเขาเองเนี่ยเวลาแพ้เนี่ยเสียประตูค่อนข้างที่เยอะครับและคู่นี้เองเนี่ยถ้ามองในเรื่องกระแสวอเตอร์ในการเปิดขึ้นมาวันนี้เองเนี่ยในการเปิดขึ้นมาวันนี้นะครับเปิดมาเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะมากสักเท่าไหร่ครับเพราะว่าเจ้าบ้านอย่างวารูเองเนี่ยผลงานมันในช่วงหลังก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับนะแต่วันนี้เล่นในบ้านเนี่ยโมเมนตัมของพวกเขาในการเปิดขึ้นมาเนี่ยถือว่าสวยเหลือเกินครับแถมวันนี้เองเนี่ยต้องบอกว่า ตัวหลักเองเนี่ยก็กลับมาพร้อมหน้าพร้อมตาด้วยนะครับนะโมเมนตัมหลายอย่างก็เลยปรับอะไรขึ้นเข้ามานะครับให้เจ้าบ้านเองเนี่ยอย่างวารูเรยวิกนะครับเปิดมาในช่วงตัวปลอมมีการปรับอะไรขึ้นไปที่หนึ่งช่วงตัวครึ่งด้วยวันนี้ถ้าจะเลือกเชียร์ครับมองเจ้าบ้านเองเนี่ยอย่างวารูเรยวิกนะครับในช่วงเวลาครึ่งแรกครึ่งช่วงตัวควบหนึ่งหรือไม่ก็ไปที่ครึ่งช่วงตัวได้เลยครับ